ในยุคที่เทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์กำลังเปลี่ยนแปลงทุกมิติของชีวิต Philips สร้างประวัติศาสตร์ใหม่ด้วยการเปิดตัว Philips AI iON เตารีดแรงดันไอน้ำ Philips ที่ขับเคลื่อนด้วย AI หนึ่งเดียวในโลก ในงานเปิดตัวสุดพิเศษ ณ แฟชั่นไอแลนด์ที่จัดขึ้นภายใต้แนวคิด Less Effort More Free Time รีดแบบโปรชีวิตไม่มีสะดุดมีเวลาเหลือ โดยมีคุณวุฒิชัย รัตนสุมาวงศ์ District Leader Thailand บริษัท Panasonic ประเทศไทย เป็นผู้นำเสนอนวัตกรรมแห่งอนาคต ที่จะเปลี่ยนวิถีการดูแลเสื้อผ้าของคุณไปตลอดกาล งานเปิดตัวครั้งนี้ได้รับเกียรติจากแขกผู้มีเกียรติสื่อมวลชน และแขกรับเชิญพิเศษ ดีเจดาวและแกงส้ม คู่รักดาราสุดฮอต ที่ตบเท้าเข้างานมาร่วมทดสอบประสิทธิภาพของเตารีด Philips AI ผ่านการแข่งขันรีดผ้าสุดเข้มข้น พร้อมแบ่งปันเทคนิคการดูแลเสื้อผ้าแบรนด์เนมสุดหวงแหนของทั้งคู่ ฉบับตัวมัมตัวพ่อสายแฟร์
ครับอยากให้พูดถึงการเปิดตัววันนี้หน่อยครับเป็นไงบ้างครับ
โอเค การเปิดตัวสินค้าในวันนี้ที่เราเปิดตัวในวันนี้คือเตารีดแรงดันไอน้ำ Philips AI อัจฉริยะนะหนึ่งเดียวในโลกเท่านั้น สาเหตุที่เราพัฒนาสินค้าตัวนี้เนี่ย เนื่องจากเรามีการทำวิจัยผู้บริโภคอย่างต่อเนื่องครับพบว่า ปัญหาการรีดผ้าของผู้บริโภคทั่วไปคือน่าเบื่อ
อืม
กลัวไหม้ด้วย
โอ้ใช่
ไม่มั่นใจ เพราะว่าทุกวันนี้ ลักษณะของเนื้อผ้าเนี่ยมีมากมายเต็มไปหมดผู้บริโภคต้องเสียเวลามานั่งแยกก็ต้องมานั่งปรับอุณหภูมิปรับอะไรต่างๆ เทคโนโลยีของ Philips เองเนี่ยมี 3 ตัวตัวแรกคือ Active Sense นะก็มีกล้อง AI อัจฉริยะ ที่สามารถประมวลภาพได้
อืมครับ
25,000 ภาพ แล้วก็สมองกลจะสั่งการว่าต้องใช้อุณหภูมิเท่าไหร่
อืม
ไอน้ำเท่าไหร่ในการที่จะรีดผ้าชนิดนั้น โดยที่เราไม่จำเป็นต้องปรับอะไรเลยนะฮะผ้าชนิดแรกรีดเสร็จเอาออกได้ผ้าที่ 2 เอาตามต่อได้เลย
ต่อได้เลย
ฮะ AI อัจฉริยะเขาจะปรับของเขาเอง
ครับ
การนำเทคโนโลยีมาใช้อย่างเงี้ยครับมันยากง่ายอะไรยังไงบ้างครับมานำมาใส่ในเตารีดอะ
ครับผม โอ้ถามว่ายากไหมก็ต้องเรียนตามตรงว่าเป็นอะไรที่ยาก เนื่องจากทุกท่านจะเห็นว่าตัวเตารีดเองเนี่ยชิ้นเล็กนะฮะ
ใช่ครับ
การที่จะใส่สมองกลเข้าไปในนั้นมันเป็นความยากแต่ Philips เองเราก็มีการพัฒนาตัวนี้มาเป็นระยะเวลาพอสมควรแล้วเราค้นพบ นวัตกรรมตัวนี้ในที่สุดนะจะเห็นว่าปลายของเตารีดเองเนี่ยจะมีกล้อง
อ่า
หลังจากนั้นก็จะมีชิ้นส่วนข้างในเนี่ยในการที่จะประมวลผลส่งภาพจากกล้องไปที่สมองกลแล้วส่งกลับมาเพื่อควบคุมอุณหภูมิควบคุมแรงดันน้ำและนอกจากนี้เองเนี่ย Philips เองเรามีเทคโนโลยีตัวที่2คือ Dynamic Q ตัวนี้ถ้าเตารีดวางคว่ำเฉยๆไอ้น้ำจะไม่ออก แต่เมื่อไหร่ที่เราจับแล้วเคลื่อนไหวตัวเตารีดแรงดันไอ้น้ำก็จะส่งต่อมา โดยที่สอดคล้องกับลักษณะของเนื้อผ้าเช่นกัน ผม
ฟังก์ชันของที่เนี่ยครับมันแตกต่างจากเตารีดของ Philips อันก่อนยังไงบ้าง
ครับผมคือ Philips เราเองเนี่ยเราทำสินค้าออกมาทุก segment เริ่มตั้งแต่เป็นเตารีดแห้ง
อืม
ที่ชาวบ้านจะใช้แล้วก็ต้องฉีดฟอกกี้
ครับ
นะฮะแล้วก็เป็นตัว steam ตัวระดับล่าง steam ที่ต้องหมุนแก๊ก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 เพื่อปรับชนิดให้เข้ากับเนื้อผ้าจน
อ่า
อีก segment หนึ่งก็คือจะเป็น segment ที่เราถือว่าเป็น segment ที่แสดงนวัตกรรม อย่างเช่นตัว 9,000 ซีรีส์ตัวนี้ที่มีกล้อง AI อัจฉริยะ เราจะมีสินค้าที่ตอบโจทย์ผู้บริโภคทุกระดับ แต่ตัวที่เป็นเรือธงของเราจริงๆ ก็คือตัว AI อัจฉริยะนี่แหละ
อืม
ครับ
อย่างสินค้าตัวนี้ครับเหมาะกับกลุ่มไหน ผู้ใช้ครับ
จริงๆเหมาะกลุ่มไหนถ้าเรา สภาพไลฟ์สไตล์ปัจจุบันจริง เราคิดว่ากลุ่มที่เป็น young gen
อืม
กลุ่มที่เปิดรับนวัตกรรมใหม่ๆ พวกนี้เขาจะกล้าที่จะทดลอง
ครับ
แล้วเขาจะรู้ว่าการที่ต้องลงทุนซื้อเพิ่มอีกนิดนึงนะ
อืม
แต่สิ่งที่เขาได้คุ้มค่า เพราะว่าเวลาที่มันจะ save ไปได้มหาศาล
ถูกต้อง
แล้วก็ความเสียหายที่เกิดจากเนื้อผ้า การที่บอกว่า ผ้าไม่ไหม้เนี่ยไม่ใช่เพียงแค่ไหม้เป็นรูโหว่นะฮะ
ครับ
บางครั้งเราจะรีดแล้วผ้ามันขึ้นเงา
อาใช่ครับถูกต้องครับ
ส่วนใหญ่กางเกงทำงานของผู้ชายเนี่ยผมจะเจอปัญหามาก
Slack
ไอเราก็ว่าเรารีดดีแล้วนะทำไมขึ้นเงาอีก แล้วพอขึ้นเงาปุ๊บเราก็ไม่ค่อยอยากจะใส่มัน
อา
แต่พอมาค้นใช้เตารีด
ใช่
AI อัจฉริยะตัวนี้คือปัญหาเหล่านั้นหมดไปทันที
อืม
ไม่ว่าผ้าชนิดไหนมาเถอะ ฉันจัดการได้หมด
ถามดาว
ครับผม
เป็นไงบ้างครับที่ได้ทดลองใช้จริง
ชอบมากเลยค่ะ คืออย่างที่เราบอกไปว่าคือแบบมันเวลาเรามันมีค่ามากๆอ่ะ แล้วก็เสื้อผ้าแต่ละอย่างของเรามันมีคุณค่า มันมี memory ของมันอะไรเงี้ย เราก็อยากจะรักษา แล้วก็ยิ่งเป็นผู้หญิงซุ่มซ่ามแบบดาวที่แบบว่าเราไม่เข้าใจกลไกในการทำงานของไฟอะไรขนาดนั้น
ครับ
อันนี้คือไม่ต้องเข้าใจเลยก็ได้ เพราะว่าเขามี
ใช่
AI ที่เข้าใจให้เราแล้ว มี Active Sense อะไรต่างๆอะไรเงี้ยค่ะ ก็เลยรู้สึกว่าเออสบายใจ แล้วก็อยากจะให้ทุกคนลอง แล้วจะรู้สึกว่าโหเปิดประสบการณ์การรีดผ้าแบบใหม่ที่มันไม่เหนื่อย รู้สึกปลอดภัยแล้วก็ save ผ้าได้ดีมากๆค่ะ
ครับผมก็จริงๆแล้วผมอะใช้มาสักพักแล้วเลยแล้วก็ติดใจมานานมากแล้วสำหรับตัวเตารีดไอน้ำ Philips AI ตัวนี้คือผมบอกเลยนะว่าโอเคครับ อยากให้ทุกคนลองเปิดใจเพราะว่าบางครั้งอะเรารู้สึกว่าคุณพ่อคุณแม่อาจจะรู้สึกว่าโอ้โฮมันเข้าใจยากไหมอะไรเงี้ยครับ
อืม อืม
ขอให้ลองเปิดใจมาทดลองกันดูก่อนก็ได้ครับผมคือจะบอกว่าคุณจะรักเลยเพราะว่ามันสะดวกสบายมากๆจริงๆนะครับแล้วก็ที่สำคัญคือผมชอบที่ทั้งสะดวกและที่สำคัญปลอดภัยปลอดภัยกับผ้าเราปลอดภัยแบบการอาจเกิดอุบัติเหตุของการแบบโอ้โฮไฟลุกผ้าอะไรเงี้ยคือผมว่าอันนี้คือสำคัญมากๆคืออยากให้มาลองก่อนก็ได้ครับมาเปิดใจลองดูกับ
อืม
Philips AI ตัวนี้รับรองว่าคุณถูกใจแน่นอนครับผม
เคยใช่ไหมครับที่ทำผ้าแบบไม่
โอ้โฮบ่อยบ่อยมาก
เคยดาวประจำเลยดาวประจำเลยอ่ะดาวจะโกรธตัวเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะส่วนเขาก็จะกลัวดาวโกรธอะไรอย่างเงี้ยก็คืออันนี้ก็คือตอบโจทย์เลยเพราะว่าตั้งแต่เราใช้มาตั้งแต่ที่
<laughs>
Philips ส่งมาให้เราลองอ่ะมันไม่มีอุบัติเหตุนั้นอีกเลยค่ะแล้วมันสบายใจแล้วเรารู้สึกว่าเราอยากรีดด้วยเพราะมันใช้เวลาแบบน้อยด้วย
ไม่มีเลยครับ ถูกต้องครับ
มันตอบโจทย์ใน concept ที่ว่าเวลาเหลือยังไงบ้างครับ
ใช่
โอ้โฮ
ก็คือปกติเขารีดเป็นวันอะ
เวลาเหลือมากๆครับเพราะว่าอย่างเช่นแบบเวลาเราไปจะไปออกงานอย่างงี้ใช่ไหมครับคือเสื้อผ้าอย่างอะชุดคุณดาวอย่างเงี้ยคือชุดคุณผู้หญิงอะเป็นเดรสเป็นอะไรที่มันค่อนข้างยากครับแล้วบางทีเราต้องเป็นคนช่วยเขาในการแบบจัดเตรียมสิ่งเหล่านี้ผมบอกเลยว่าแล้วบางทีแบบเวลาในการเตรียมตัวมันไม่ได้เยอะ
อืม
จะบอกเลยว่า Philips AI เตารีด Philips AI เนี่ยช่วยเราได้เยอะมากเพราะว่ามันลดเวลาการที่จะแบบต้องมานั่งเสียเวลา
ฉีด
ฉีดไอน้ำตั้งโอ้โฮแล้วก็ไม่ต้องมาลุ้นด้วยว่ามันจะชุดวันนั้นเราจะเละไหมอะไรเงี้ยครับผมคือบอกเลยว่า เรื่องเวลานี่ Philips AI เขาจัดให้แบบอย่างดีมากครับ
ครับผู้บริหารครับความคาดหวังของสินค้าตัวนี้ครับเป็นไงบ้าง
ครับผม ความคาดหวังของสินค้าแน่นอนสิ่งแรกที่เราคาดหวังคือว่าเราต้องการ มองนวัตกรรมอันนี้เนี่ยทำให้คุณภาพชีวิตของผู้บริโภคดีขึ้น อันนี้คือสิ่งที่เป้าหมายหลักสำคัญของเราเพราะเรามองว่าถ้ามีสิ่งเหล่านี้ปุ๊บผู้บริโภคมีความสุขเขาก็จะบอกต่อยอดขายมันจะตามมาเองแหละ
อืม
นะฮะเรามองเป้าตรงนั้นมากกว่าทำไงให้ผู้บริโภคมีความสุขที่สุด
ครับ
อย่างเช่นอย่างผมเห็นวันนี้คุณดาวกับคุณแกงส้มทั้งสองท่านขึ้นมาเรารู้สึกว่าโหคู่นี้น่ารักมาก
<chuckles> โอ้ขอบคุณครับ
คุณแกงส้มก็น่ารักจริงๆดูแลอย่างดีทำทุกอย่างผมว่าอันนี้เป็นสิ่งที่มันเป็นความภูมิใจมากกว่าการที่เราได้ยอดขายเพราะผมมองว่ายอดขายหรือส่วนแบ่งตลาดมันเป็นสิ่งที่ตามมาทีหลังเพราะถ้าผู้บริโภคมีความสุขกับสินค้าเขาก็จะบอกต่อเอง
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ อืม
นะฮะ
สุดท้ายอยากให้ฝาก
ครับผม
ครับ
ก็ขอเชิญทุกท่านได้มาลองสินค้าได้นะครับถึงอาจจะยังตัดสินใจว่ายังไม่ตัดสินใจซื้อมาลองได้ฮะเรามีบูธทดลองลองของจริงแล้วจะรู้เพราะสิ่งเหล่านี้มันต้องลองด้วยมือจริงๆเพราะว่ามันเล่าบอกต่อกันไม่ได้แล้วถ้าได้ลองแล้วจะค้นพบเลยว่ามันแตกต่างจากสิ่งที่เราเคยมีมุมมอง
จริงครับ
อืม
จากประสบการณ์ตรงที่เราต้องรีดเสื้อผ้ารีดผ้าต่างๆอย่างสิ้นเชิงนะฮะ
อืม
อันนี้ขอให้ลองแล้วก็วันนี้เราก็มีโปรโมชั่นพิเศษร่วมมาทางเซ็นทรัลอยู่แล้วนะฮะก็รีบมานะฮะก่อนที่
อืม
จะตกกระแส
หมดตัวกันไป
เออ <chuckles>
อะไรแบบนั้นนะฮะ ครับผม
ครับผม ขอบคุณนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับขอบคุณทั้งสองท่านนะขอบคุณน่ารักมากเลยโอ้สองท่านเก่งมากขอบคุณมาก
ได้ครับ โอ้โฮขอบคุณครับขอบคุณครับยินดีมากๆยินดี
ค่ะดีใจที่ได้ร่วมงานกัน
ยินดีครับยินดี
มากๆครับ
ผู้บริหารครับขอถ่ายภาพร่วมกัน
ครับ
อ๋อโอเคครับเชิญครับ
เชิญตรง
ถ่ายภาพถ่าย
อ้าว
กลางเลยค่ะ
ภาพก่อนครับถ่ายภาพก่อนครับ
ผมด้วยเหรอ